โอ้ ตัวใหญ่เด้อครับ พุดพุดพุด เห็นว่าพุ่นจมเลยนั่นน่ะ พูนพูน โอ้ยปรากฏใหญ่เลยนี่ โอ้โห เบรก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  มาปลูกอีท่าใดเนาะนี่เนาะ เห็นเนาะ แต่เวลาไปใส่เบ็ดครับ เย็นๆเหรอ ไปกับเห็ดปวกนี่ครับ คือเก่าครับป่า ไปเลย ขันกันเนาะขันเห็ดปวกขัน เห็นขันบันเห็ดปวก มื้อนี้จะใส่ตั้งไตครับ ลังแหลกแหกมันครับ เริ่มคำลงเรื่อยๆแล้วครับ ไป ใส่เสร็จแล้วครับไป ฝนลิ่นแล้วครับว่าจะไปย่ามเบ็ดนิดหน่อยครับโอ้ คือสิพลาดอะไรแล้วครับบ่ได้ไปอะไรแล้วครับ ไปลุ้นกันมื้อเช้าทีเดียวเลยครับปุ่นเริ่มมามามาแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับ แจ้งแล้วครับไป ไปยามเบ็ดครับ เสาแล้ว ก็จะเงียบแต่น้อยเนาะ อ่ะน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 ะสองหลังเลยสองหลังเลย เห็ดปวกหลังมันถึงว่าเห็ดปวก เอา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  หลังหนึ่งจมอยู่เหมือนครับ ตอนนี้สองหลังตีเลยครับนี่ด้านหน้านี่ครับเห็นบ่ โอ้จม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  โอ้ ตัวใหญ่เด้อครับพุดพุดพุด นึกว่าแต่ประมาณเลยนี่ ตัวแรกมาแล้วจบเลย เอาครับเอาครับ เอาครับกันยัง อ้าวรุดซ้ำ โอ้ย รุดซ้ำดอกเห็ดปวกรุดซ้ำ เออดู ธรรมยาตอนขึ้นสิได้หลายกว่านี้อยู่ แต่ฝนบ่ตกเนาะครับ ครับด้านหน้าถืออยู่ครับ โอ้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ป้ากินเบ็ดอยู่เลยนี่ เมื่อกี้นี่ร้านนี้ก็รุดนะครับนี่ พูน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  โอ้ ให้โดนเลยปอก อย่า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  ปลากดตัวถือครับมันสิตัวยาวๆครับแต่ตัวแม่มันสิตัวปอมๆปลากดตัวผู้ สองแต้มแล้ว ด้านหน้าตัวอะไร ถือปลาอยู่ครับ อันเด้ อันนี้ยังอ่ะ เบิ่งนี่ ปลาโดเหี่ยวอีกแล้วครับ ผมว่าปลาโดมันไข่นี่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ มันคือที่มากออยู่เดินจังสี่แม่เบิ่ง มันโนแม่นดอกพูนเขาบักเลิกหนึ่ง นี่แขวปลาโดครับ พูนดิเสียงมัน มันไหลสวยเป็นปวก อ่าปลากด <laughs> โอ้ย ปลากดก็ได้ <laughs> โต้รอยอย่างนี่ไปไป <laughs> ไม่กันพ่อกันแม่งมากินได้เหมือนแรง ถ้าจะบกูนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ต่อกันเหมือนแรงครับ ไปส่วนนี้ได้ จักตัวล่ะถึงสามครับได้สองปลาปวก ต่อไปเดี๋ยวจะมาแต่ที่สี่ <laughs> มายาม <laughs> เออเนาะเป็นไง โอ้ยมีแต่ อึ๊บ ปรากฏครับ กดหน่อยอีกแล้ว โอ้ทออีหยังอีกเหรอ พ่อที่กินครับ ไป มันดี ปลาอย่างหน่อยหน่อย หลังนี้ปลาอะไร ปรากฏครับตัวนี้อยู่เอารถซ้ำ รถลงไปใส่เรือพอดี ถือว่าไง นี่ บ่คือเนาะ เบิ่งสั้นเขาถือว่าจักโต โอ้โอ้ ครั้งแรกแงว เตียวแมวเตียวแนวเตียวแมว อะไร เอาแล้วนี่ถือแล้วนี่ถือแล้วถือตรงที่ต้นโอ้ หมอนี่ทำเป็นเงียบเว้ยสุ่มเงียบเว้ยคุณ เห็นปะ เบ็ดคมกริบเลยนะครับ เขาคอปลาในต้นยากเลย ครับ ถ้าฮ้อนๆอากาศฮ้อนๆนี่กินดีกับปลา โอ้ย เดี๋ยวมาพุ่น อืม รถพอดี โอ้ ไป อ๋ออยู่อยู่ครับ ปลาเลย หมดปวกเลย เขาได้ปลาอย่างเนี้ยอันนี้ โอ้ยพันปลาคอ ถือปลาคอครับ เออ โอ้ยเสือผม เดี๋ยวครับมันสิพามาเอาเองครับ เอาเดี๋ยวจมหมดตัวนั่น ยังกันต่อครับ ข้างหน้ามันจมอยู่บ่วงอยู่หลังหน้านี่ ถ้าบอกว่ามันปันหยัง ต้องเขาไปใกล้ๆ เอ้าเบ็ดเสีย เบ็ดเสียว่ะ เอาเอาเอาเบ็ดจมปวกเบ็ดจมไปในน้ำน่ะปวก เห็นว่าคุณจมเลยนั่นน่ะ พูนพูน โอ้ยปรากฏใหญ่เลยนี่ โอ้โห เบรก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  เรือเบรกไปได้เว้ยเรือเบรกไปได้เว้ย ก่อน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  เรือก่อนเรือก่อนโอ้ตัวบังเฮเลย ว้ายตัวนี้น่ะ พ่อแม่ปรากฏตัวนี้ ต้องรุ่นนี้แม่โอ้ยจังหมัน เฮ้ยโอ้ จุดยอด สุดยอดเลยครับโอ้โห ตีนเต็มเต็มคำเลยครับ สวบเต็มคำงำงำเลย อืม โอ้ ของหมดแล้วเนาะปนอยากเลย อืม โอ้ ตรงนั้นไหมครับ เบอร์เริ่มเลยตัวนี้ สุดยอดเลย อืมนั่นมาแล้วตัวนั้น ไปยางก็ต่อด้านหน้าครับ ครับ จากที่คิดว่าสิบ่ได้แล้วครับก็ยังหมานอยู่ บ่ได้กู้นะ เพิ่นใส่ทึ่งๆลงมา เต็มเต็มเต็ม ถือแต่ปรากฏหน่อย ตัวทอนนี่โป้นี่ปล่อยทิม <laughs> จะไปกินหยังมาดอก ลูกปรากฏหน่อยหลายครั้งเลย เห็นบ่ล่ะ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ให้ปลาแลนเสือแล้วไปให้ปอก เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันครับน้ำมีเห็ดครับ สิบ่ได้ไอ้บ่จะแกล้ง ดอกแหลงเฮาครับ บ่ได้อย่างห้องครูซ้ำครับ คือเราจะขึ้นมาหาเห็ดนี่นะครับเราจะเอาไปหนึ่งครับ นี่ นี่กันว่า มันบ่เหมือนว่าเห็ดพุงหมูนะครับ หรือเห็ดดำนะครับเห็ด นี่ <laughs> ครับโอ้หมดหลายยัง อืมเนาะ เนาะนี่ครับ โอ้หมดขั้นหลายเลย หมดขั้น เห็ดผึ่งกระจรครับ ดอกก็งาม เห็ดจังสี่เขาบอไปแกล้งเลยครับ เขา เอาไปหนึ่งนะครับ จิ้มแจ่วครับนี่ ครับ หมดกัด หมดขั้นนะครับ กัดในปวก อีกดอกนึงครับ ผมบอกแล้วมีขึ้นมาด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> บดพกมีมานำนะครับนี่ดอกงามๆ ครับ เข้าไปให้ก็ต้องใส่แมสกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดแถวบ้านผมระบาดนะครับ ถ้าต้องเซฟเจ้าของก่อนนะครับ อันตรายครับ เหลือตาเขาเลยครับยังได้เก็บ ยังมาเหลือนี่ ต้องหูโฮมนะครับ เก็บเห็ด เห็ดเอา เอา เอาพี่สิมวนเนาะ อืมเอา เอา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 มันขั้นวันดีนี่ หมดกันหำ นี่ดอกตุ้งนี้กี่เท่าครับ เห็ดขี้เท่า ก็ต้องดำ ครับ เห็ดผึ้งตองดำ เห็ดลังแหล่ ไข่เห็ดละโงก ไข่หนึ่ง กำลังขึ้นมา จากดิน โอ้ยุงหลายเลย อ้าว เบิ่งพี่น้อง มาปลูกอีท่าใดเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ เออ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกครับ ไป หาออกแล้วครับ มาเร็วปอกมาเร็ว โอ้โห ไม่ครับ โอ้ย เห็ดมันปูครับเต็มเลยครับเต็มปลาเลยเห็ดมันปู เห็ดมันปูครับเต็มเลย โอ้โห ทำไมเก็บนี่เต็มกระตาคนครับ ฝนลิ่นแล้วครับไปปล่อยนะครับ บ่แห้ง ปลากดตัวใหญ่ๆ เห็ดรวมมาครับ
คนไทยมัก
ดอกงามเลยครับ
เห็ดระโงกก็ได้เนาะ โอ้ยหมานคักมื้อนี้ ดอกงามๆ
หายใจเต็มปอดด้วยกับจงกระเซาบรรยากาศบ้านเฮาโอ้กล้าหลาย มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูหยังซั่นล่ะ
คั่วเห็ดค่ะ
อ๋อ ครับมาเบิ่งกันเลยครับ
แจ่วกับปลาปิ้งเฮาค่ะ น้ำ
ใส่น้ำพอเจาะ
คั่วพอเจาะๆค่ะ
อืม โอ้ย
นี่ค่ะคั่วอยู่นี่ละ น้อยงใส่ใบม่วงนำอันนี้ส้มๆใบม่วงมันมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆค่ะ
ครับนี่คือการขัวเห็ดนะครับบ่แม่นแกงนะครับ
หยอดน้ำจักหน่อยค่ะน้ำมันแห้งไป
สุกแล้วครับ หอมเลยครับ อ่ะปิดฝา
ปิดฝาไว้ก่อนค่ะให้มันอบอยู่ในนี้เนาะ
แม่นไปเลย ครับ นี่คือสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ปลากดใหญ่ครับตัวบักใหญ่นี่มันบ่ไข่บ่
บ่บ่ตัวนี้บ่ไข่เมื่อวานติปลาไข่หลาย
แปลก มื้อนี้ตัวบ่ไข่ มันไข่แต่เมื่อวานแล้วบ่อุ้ยปลากดใหญ่ จริงๆเราต้องเอาตัวใหญ่ไว้ตรงกลางที่คุณน้อง
บ่
แม่นครับ เออเอาตัวน้อยไว้ข้างๆนั่นแหละ
นี่บ่
แม่นจำไว้เด้อหล่าเอ้ย
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นจะได้ไปเลี้ยงกับเอาจะกินตัวใดจองเด้อครับเด้อโอ้หอมหอมหอม
หอมบ่
หอมแห้งครับปลาใหญ่ขึ้นตั้งนานเลยครับ ตัวบักใหญ่เลยปลา
อ่าสุกแล้วค่ะไปโอ้ย
สาหร่ายเพิ่นมากินแห้งๆครับมาสุกแล้วครับ ไปเลยปลาเฮา
ไป ฮ้อนฮ้อน อู้ตัวใหญ่แฮงครับ
อ่า ปีกใจกองขอหน่อยเนาะแต่ก่อนเนาะจั่งซี้นะครับ
นี่ปลาเชื่อม
แต่จะอ่อนหลายฤดู ที่ฮอดเทศกาลกองข้าวน้อยเนาะ
ไข่ปลาข่อเสียดายเนี่ย
นี่คือขั่วเห็ดเราครับ เสร็จแล้วครับ นี่เมนูเรานะครับมื้อนี้ มากินข้าวนำกันครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับแซ่บๆมาเด้อนี่ครับเมนูเรา ปิ้งปลา โอ้ตัวใหญ่ๆ กินแจ่ว
แซ่บคัก
อื้อหือ แซ่บ ครับเลย แซ่บอีหลี
หือ
แซ่บอีหลีว่ะ
นี่
บอกเป็นหยังเอาจั่งซี้ละ
ให้แล้ว
ของแซ่บ ตะไคร้ครับแจ่ว ของมักเลย แบบบ้านๆเด้อืม
เนื้อปลาข่อ ปลาสดๆมันก็แซ่บ หาครกน้อยมาไว้ตำแจ่ว
ส่ำนี้ก็ผ่านแล้วสุดยอดเลย แซ่บอีหลีว่ะ อื้อหือ
แจ่วเห็ด ตัวนี้ เห็ดหยังนะเห็ดเลือด
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านเลือด ต้มแจ่วแบบนี้คั่วบ่ต้องต้มหรอกเนาะคั่วเอามันจั่งบ่เสียความหวานนะ คั่วแซ่บ คือไม่เค็มค่อยจะซื้อเลยเนาะ
อืม เห็ดดำ อื้อหือ แต่บรรยากาศ
แซ่บ อืมไข่ปลาข่อ
แซ่บอยู่ อืมแซ่บ
ไข่ปลาข่อ แซ่บคัก
มื้อนี้สั่งให้แมงวันหยุดหนึ่งวัน
มาให้มันหยุดก่อนแม่นบ่ช่วงนี้
อืม <laughs> โควิดอย่ามาใกล้เด้อว่าแมงวันบ่เห็นมาจากโตเลยไคแน่อยู่
เอามันมีบ่ปกติ
ให้ความร่วมมือดีคักเลยมื้อนี้
<laughs> บ่แม่นมันย้านเราบ่ อืม มันย้านเราบ่
กินหลายปลา จงมาจะกินปลาปิ้ง ตัวใหญ่แห้งเลย
หือ
ตัวใหญ่แห้ง
อืม จนเนื้อเป็นสีเหลืองเลย
แซ่บ
อืม
อายุสิก็อยู่ได้นะถ้าบ่มีหนี้มีสินเนาะ อยู่แบบบ้านๆ
ป่ะบอก
อืม ตัวใหญ่ ปลากดหน่อยเตือนครับเดี๋ยวจะปล่อยๆมันนะครับ เมื่อกี้มัน หลุดเบ็ดลงไปนะครับ ปล่อยมันไปครับ มันไงมันตัวหน่อยผมบ่พอสิกิน เห็ดปลวกกินข้าว แซ่บบ่ปอก โอ้ได้กินดีเนาะตัวเนาะ
เมื่อกันเมื่อกัน เข้าบ้านต้องใส่แมสนะคะ